สวัสดีมิตรรักแฟนจูจูสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่ก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันมาเป็นวันที่หกแล้วนะก็ใครที่เล่นเกมอ่าจูจูสึอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่ากิจกรรมมันเป็นอะไรนะอ่ะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Summer Rock นะคือเป็น skin ตัวละครวงดนตรีอ่ะมาครบวงเลยก็คือโกโจนักเรียนเกโทนักเรียนนะแล้วก็อุตาฮิเมะน่าจะเรียกว่าอุตาฮิเมะนักเรียนได้อยู่หรอกเนาะเออเพราะว่ามันเป็นธีมเซตเดียวกันถ้าจะบอกว่าโกโจเกโทเป็นเซตนักเรียนแต่ว่าอุตาฮิเมะไม่ใช่เซตนักเรียนมันก็แปลกๆนะเพราะว่ามาเป็นเซตเดียวกันอยู่นะอ่ะมา เดี๋ยวเป็นรีวิวคร่าวๆอ่านี่เป็นทางด้านของการ login เจ็ดวันอ่า login เจ็ดวันปุ๊บก็จะได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้อันนี้เป็นเอ่อ time base แล้วก็เป็นทางด้านของ skin ตัวละครนะก็จะมีทางด้านของโกโจนักเรียนนะเป็นมือกีตาร์นี่ อ่ะเป็นมือกีตาร์แล้วก็เกโทเป็นทางด้านของมือเขาเรียกอะไรคีย์บอร์ดใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรน่าเป็นคีย์บอร์ดใช่ไหมเออเนี่ยเออถ้าผิดขออภัยด้วยอ่ะแล้วก็อุตาฮิเมะเป็นทางด้านของนักร้องนี่นะอ่าเป็นนักร้องนำโอเคประมาณนี้ราคาแต่ละอันก็ สองพัน สองพัน ต่อหนึ่ง skin นะ สองพัน ได้อันนี้ สองพัน ได้นี้ สองพัน ได้นี้ประมาณนี้อ่ะแต่ว่าเนี่ยมันก็น่าจะวนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเติมรวดเดียวก็ได้นะเพราะส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เติมไปสักอันนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนี่ มือกีตาร์ มือคีย์บอร์ดแล้วก็นักร้องนำนี่ สามตัวสวยๆเจ๋งอยู่ด้านนี้อ่ะแล้วก็อันที่สามเป็นทางด้านของ Summer Photo นะอันนี้ก็คืออ่ามันจะมี quest ให้เราทำนะเนี่ย quest เราทำก็ทำให้ครบทุกวันประมาณหกวันก็น่าจะได้ครบละหรือว่าห้าวันประมาณนี้อ่ะน่าจะประมาณห้าวันหกวันก็ได้ครบแล้วเนี่ยได้ของทั้งหมดนี้ประมาณนี้เลยเนี่ยของรอบๆทั้งหมดอ่ะแล้วก็พอทำหมดเสร็จปุ๊บก็จะได้อันนี้อีกอันหนึ่งนั่นเองนะ quest ไม่ได้ยากนะเป็นของ quest รายวันนั่นแหละปกติอ่ะแล้วก็ อันนี้เป็น Rock Pass นะเติมเอ่อ Battle Pass ก็จะได้ของข้างล่างนะแต่ว่าใครที่ทำ quest จนถึงเลเวลเก้าเนี่ยมันก็ได้ของรางวัลเป็นไอตาสแตมป์อันสุดท้ายนี่นะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะได้ตาสแตมป์เหมือนกันอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของนี้ blade เอ่อเป็นทางด้านของเหมือนการรวมตาสแตมป์ทั้งหมดนะอ่ะอันเนี้ยอันแรกสุดทางขวาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันได้มาตอนไหนนะมันได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอ่ะแล้วก็นี้เป็นสีม่วงได้มาจาก Battle Pass ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น photo เอ่อ photo ได้มาจากนี้ Summer Photo เหมือนกันแล้วก็เอ่ออะไรอีกอันหนึ่งอ่า time อันนี้อันนี้ login เจ็ดวันได้มาส่วนอันสุดท้ายคืออันนี้ rock blade อันนี้ได้มาจากถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อมันจะมี อันนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไอเดี๋ยวเอ่อ ใช่ปะเนี่ย หรือว่าเลยมาแล้วเนี่ย อ่านี่นี่อ่ะอันนี้ถ้าเราเก็บครบ สี่พัน แต้มเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นอันนี้ rock blade อันนึงนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสายฟรีจะเก็บได้ถึงหรือเปล่านะเพราะเนี่ยผ่านมาหกวันแล้วผมยังได้แค่ สองพันห้าร้อย กันอยู่เลยนะก็เลยไม่แน่ใจว่าสายฟรีมันจะได้ครบหรือเปล่านะสำหรับทางด้านของของรางวัลอ่ะส่วนนี้ของรางวัลก็มีประมาณนี้เดี๋ยวว่าเมื่อกี้ถ้าเราเก็บครบ ถ้าเราเก็บครบทุกอันเราจะได้ของรางวัลอันนี้ อันนี้น่าจะได้ทุกอันเลยนะ ก็เอ่อมีเศษตัวละครเอ่อมีเศษชิกิงามิ แล้วก็เป็นทางด้านของกล่องอันนี้ได้ของแล้วก็เพชรอะไรประมาณนี้นะ ยากสุดเนี่ยน่าจะเป็นอันสุดท้ายไอ้อันเนี้ย มันต้องเก็บให้ครบ สี่พัน แต้มนะ ผมว่าผมก็ทำ quest ครบทุกอันอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ครบ สี่พัน แต้ม สงสัยน่าจะต้องเติมด้วยนะ อืม ประมาณนี้อ่ะ ส่วนนี้ของรางวัลไม่แน่ใจว่ามันมีของรางวัลอันดับหรือเปล่านะ อืม อ่า มีอยู่นี่ ของรางวัลอันดับนี่จะเป็นประมาณนี้ ของก็โอ้โหโคตรกิ๊กก๊อกเลย ไม่ได้มีอะไรดีนะของนะ เออ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่มันมาเป็นอันดีๆหน่อยนะ ก็จะเป็นทางด้านของ เอ่อ แพ็คเติม อันนี้ แปดร้อย บาท แปดร้อย บาทเนี่ย มันจะมีทางด้านของกรอบ เอ่อ music นะ Hot Beat นี่เป็น music อันนี้เป็นกรอบถาวร แปดร้อย บาท ได้กรอบถาวรเพิ่มอีกหนึ่งอัน เอช พี เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack เพิ่มอีก สองร้อย นะ อันนี้ก็คือสามารถเติมสะสมได้ เดี๋ยวผมก็จัดแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไว้สะสมนิดนึงแล้วกันนะ ของจะมีประมาณนี้ อืม เอ่อ กรอบเป็นกรอบนี้นี่ music อันนี้ อ่า Hot Beat อันนี้คืออยู่ถาวรนะ มันจะเป็นเหมือนกรอบ อันเนี้ยที่มาให้เติมรอบที่แล้ว สปินบาวเนี่ย ก็เอฟเฟกต์น่าจะเหมือนกันนะ เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ กับ Attack อีก สองร้อย หน่วยนะ เออ เหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็ถือว่าทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลังๆมันก็ค่อนข้างมีผลอยู่นะ เออ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ กิจกรรมใหม่น่าจะมีแค่นี้นะ แล้วก็ Summon With อันนี้ก็มีแต่ตัวละครเดิมอยู่ ยังไม่มีตัวใหม่นะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากจบกิจกรรมเนี่ย หนึ่งวัน เอ่อ หนึ่งวัน สิบห้า ชั่วโมงเนี่ย จะเป็นทางด้านของตัวละครซูคุนะ ตัว ที่เป็นธาตุพิเศษตัวใหม่หรือเปล่านะ ซูคุนะร่างสุดโหดแล้วนะ เออ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะว่าจะมาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นมาคั่นอีกทีนึงนะ เพราะว่า เหมือนเซิร์ฟนอกเนี่ยมันก็จะห่างจากเราแค่ซูคุนะตัวเดียวนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวถ้าซูคุนะของเราเข้าเซิร์ฟนอกก็ได้เป็นตัวอื่นเข้า ผมเลยคิดว่ามันอาจจะห่างกันนิดเดียว มันอาจจะมีอะไรมาคั่นก่อน แล้วค่อยเป็นกิจกรรมซูคุนะอะไรก็ว่าไปอีกทีนึงนะ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยววันนี้เรามาทำการดู skill ของตัวละคร เอ่อ พวกนี้กัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มีให้ test แค่สองตัวนะ ก็คือเป็นทางด้านของ โกโจ มีโกโจนักเรียนอันนี้ แล้วก็เป็นทางด้านของเกโทนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวดู skin คร่าวๆเต็มๆก่อน อ่ะ skin อันนี้ เอ่อ ถ้าสมมติเรามีเนี่ย เราเติมเนี่ย เราจะได้ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ อันนี้คือ skin ตัวละครของมันนะ ก็ถือว่าเท่นะเนี่ย ปกติเป็นไอเด็กเฮอร์มอย <laughs> อ่ะ เป็นอันนี้ นี่ เท่นะ เท่ บอกก่อนเลยว่าเท่ นี่ เฟี้ยวเลย เฟี้ยว อ่ะ โอเค แล้วก็เกโท เกโทจะเป็นทางด้านของนี่มือ เอ้ย เขาเรียกว่าเปียโนเหรอ จะว่าเปียโนไม่ใช่ มันต้องเป็นมือคีย์บอร์ดใช่ไหม เออ มือคีย์บอร์ดเลย เออ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นี่ หล่อเท่นะ เฟี้ยว เฟี้ยวอยู่ อ่ะ แล้วก็อุตาฮิเมะเป็นนักร้องนำนะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ปั้น เดี๋ยวผมจะปั้นอยู่ เพราะอุตาฮิเมะเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมให้ดูเอฟเฟกต์นะ เกโท เอฟเฟกต์ skin ก็คือ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage Resist อีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ส่วนหน้าของอุตาฮิเมะนะ
日にあんたと
อุตาฮิเมะนี่เป็นทางด้านของนักร้องนำ
話したくない。あいつ。
อ่ะ เอฟเฟกต์ก็คือ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Heal ทั้งหมดเนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวผมจะปั้นอยู่นะอุตาฮิเมะ เพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นในการใช้งาน อีกอย่างคือตัวละครมันดีนะ มันทำการเพิ่มพลังโจมตีได้
ね。
เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน skill ไหนวะจำไม่ได้แล้ว อาจจะเป็นอันนี้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ crit damage นะ แล้วก็ debuff accessory เนี่ย อันนี้ค่อนข้างดีมาก เอ่อ พลังโจมตีกับ crit damage เนี่ยเหมาะกับโกโจนักเรียน ส่วน debuff accessory เนี่ยเหมาะกับทางด้านของเกโท attack กับ debuff เนี่ยมันเหมาะกับเกโท เพราะเกโทมันมีโอกาสทำ stun ใช่ไหม อันนี้ก็เลยมีประโยชน์ แล้วก็มีเรื่องของการเพิ่ม เอ่อ damage resist อะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ skill ตัวละครมันสามารถ heal หมู่ได้ แล้วก็ ulti เป็นการ heal เดี่ยวให้กับเพื่อนที่ เอช พี ต่ำที่สุดนะ แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ heal แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราไปลอง test กัน วันนี้คนที่จะไป test ด้วยก็เป็นคนใน อ่า เป็นคนต่างเซิร์ฟนะ นี่เป็นคนนี้ อ่า อ่านว่าอะไรวะ คิระอิโตะเหรอ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อยู่กิลสตาร์ทีเฮสเซิร์ฟคริสตัลนะ อ่ะ มา คนนี้ก็ถือว่าจัดสุดนะ ไม่แน่ใจว่าเขา วี ไอ พี เท่าไหร่นะ เพราะตัวละครค่อนข้างดีอยู่ อ่ะ อ่า อันนี้ พลังอยู่แค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ พลังอาจจะน้อยหน่อยนะ เนี่ย อันนี้อีกเก้าแสนนะ วันนี้ก็เลยเอาเป็นแบบ test แบบ เอาไปให้เขาตีเล่น อืม มา นี่ เดี๋ยวกดคูณหนึ่งก่อน อ่ะ กดแค่คูณสองพอ ตีไป อ่ะ โจโซยิงมา นี่ โกโจ นี่ ปี๊บ เนี่ย เป็นลูกบอล เอ่อ ลูกดิสโก้ข้างบน แล้วก็ทำ damage โอเค มา โทจิ ฟันมา มา เกโท ดีดคีย์บอร์ด แล้วก็เรียกหนอนมาโจมตี ก็จะมีเอฟเฟกต์หนอนเพิ่มขึ้นมาอีกนะ อ่า ตีไปก่อน พับก็ให้ มา คุรุสุ กลางโล่ แล้วก็ทำ damage โปงเข้าไป มาทำ damage เบิ้ลอีกทีนึง อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่น่าจะตายหรอกเนาะ อ่า โจโซ บึ้มเข้ามา โอเค มา โกโจ ตีกีตาร์นี่ เอฟเฟกต์ แล้วก็ เอ้ย เท่อยู่นะ เท่อยู่ อ่ะ ตีมา ปาบเข้าให้ อ้าว โกโจตายไปแล้ว น่าจะโดน น่าจะโดนพิษของ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ไอเนี่ยตายนะ อ่ะ เล่นเปียโนแล้วก็ เอ้ย เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ยิงมังกรออกมาโจมตี เออ มันก็ยังเป็นคอนเซปต์ของตัวละครอยู่นะ ของเกโทอยู่ก็คือเป็นหนอนกับเป็นมังกรนะ แต่ว่ามันจะเล่นเหมือนเล่นเข้าคู่กับทำนอง เอ่อ ทำนองคีย์บอร์ด เออ ประมาณนี้ อ่า นี่คีย์บอร์ดไปอีกทีนึง นี่หนอนมาตีเห็นไหม แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบ อ่า เป็นเอฟเฟกต์กลมๆเมื่อกี้เหลี่ยมๆเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันคือเอฟเฟกต์อะไร อ่ะ ตีไปก่อน อ่ะ เมื่อกี้เป็น skill ปกตินะ ก็ยิงเป็นลูกเหลี่ยมๆไป มันน่าจะมีชื่อเรียกแหละ แต่ว่าผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ อ่ะ โอเค อันนี้กดออกไป แล้วก็ อ๋อ ของอุตาฮิเมะเนี่ย ผมหามา test ให้ไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวรอไปก่อน เดี๋ยวผมเติมแล้วก็ค่อยมาทำการดูอีกทีนึงนะ โอเค นี่จัดทีมไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูในอันนี้ก่อนนะ edit เอ้ย เดี๋ยวผมดูนี้ดีกว่า เอ่อ ในเซิร์ฟ X server อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ถ้ามีอุตาฮิเมะจะได้รีวิวให้เลย ออสซี่ อืม เหมือนจะไม่มีนะ ไม่น่าจะมีหรือเปล่า อ่า Overlord เอ้ย คนนี้คนละคนนี่หว่า สองล้านสาม เออ คนนี้คนละคนนะ มีโกโจนี้อยู่ แล้วก็ โอ้ เฮ้ย ไอ้นี่มันเอาสุดว่ะ โกโจนักเรียน อันนี้ไม่เท่าไหร่ อ่า คุรุสุเนี่ย ห้าดาว แล้วก็มี อเวกสองด้วย ห้าดาว อเวกสอง เทคนิคเกือบตัน แล้วก็ยูกิ อันนี้ ห้าดาว อเวกสอง แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ปลดนะ แล้วก็โทจิ ห้าดาว อเวกสอง อันนี้ยังไม่ได้ปลด เออ ถือว่านี่สุดอยู่ สุดอยู่ แล้วก็อันนี้ไม่มี อันนี้ยังดูทีมสามไม่ได้ โอเค อันนี้คนนี้ถือว่าสุดอยู่นะ Thailand Overlord มัน มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนะ ชื่อมันคือ Over Overload ใช่ไหม Overlord ชื่อ Overlord เออ เซิร์ฟเวอร์มัน Thailand โอเค อันนี้ตัวเราเองนี่หว่า อันนี้ เอ่อ Nobody อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะ อันนี้ก็สุดอยู่นะ โกโจ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ส่วนมากคนเขาจะเติมเอาโกโจกับเอาเกโทแหละ อุตาฮิเมะน่าจะมีน้อยคนนะที่เอา เดี๋ยวขอหาให้ก่อน ไม่มีแฮะ ไม่มี รอบนี้มันรวมถึงวันที่ อ๋อ วันที่เก้าเดือนหน้านี่หว่า โอ้ มีเวลาอีกเยอะ เกือบเดือนอะ มีเวลาอีกเกือบเดือนนะ เรายังอยู่ชิวๆ โซนนี้อยู่ เพราะว่าโซนนี้คือเราอันดับหนึ่ง พลังเราเยอะสุดอันดับหนึ่ง พลังผมตอนนี้น่าจะประมาณสิบสองล้านนะ ส่วนคนอื่นๆลองๆมาเนี่ยน่าจะประมาณสักสิบกว่าล้านได้ สิบกว่าล้าน เก้าล้านกว่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้ห่างมากหรอก เอ๊ะ ไม่มีเลยเว้ยเฮ้ย อุตาฮิเมะ หรือมีแต่มันหมกไว้ไม่ใช้กันก็ไม่รู้นะ ส่วนมากที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยก็จะมีโกโจ กับเกโทซะมากกว่า อ่ะ ไม่มีนะ ไม่มี เดี๋ยวผมขอดูนี้ก่อน ไม่เอาดีกว่า เอา เอ่อ อันที่พอจะมีแนวโน้ม edit เดี๋ยวดูก่อน edit อันนี้มันไม่แน่ใจว่าแข่งไปวันนี้หรือวันไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้เลยไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าเวลายังเหลืออยู่นิดนึงนะ มีดูอยู่ เอ่อ สามคู่ น่าจะจบเวลาเราพอดี โอเค อันนี้ผมฝั่งซ้าย โอเค อ่ะ ตีไป edit ของสัปดาห์นี้ เอ้ย ของ ต้นสัปดาห์ มันน่ามันสัปดาห์หนึ่งมันสองครั้งเนาะ อันนี้ต้นสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวมีปลายสัปดาห์อีกทีหนึ่งโอเค อ่ะตีไป ฝั่งขวาโกโจ ulti มา แล้ว ulti คืน บงไว้ห้าล้าน แล้วก็ตอนนี้โทจิผมนี่ก็สุดระดับหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้โทจิเราห้าดาว awake สอง แล้วก็เทคนิคเนี่ยเหลือปลดอีกช่องหนึ่ง โทจิตอนนี้พลัง ถ้าไปใส่เซต full ของโกโจนี่พลังน่าจะมากกว่าโกโจอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตีอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง โป้งให้โอเคอ่ะ damage โกโจสามสิบแปดล้านโทจิสิบล้านอาจารย์โกโจสิบสองล้านเออถือว่าสุด อ่ะหมุน connect connect โหมด arena เนี่ยมัน ผมว่ามันหลุดค่อนข้างถี่มากๆอ่ะนี่เดี๋ยวมาดูคู่อีกฝั่งหนึ่งที่เขาเจอกัน ก็เป็นอันนี้นี่ไงโกโจนักเรียนพอดีเลย โกโจนักเรียนเอ่อใส่ skin โอเคอ่ะตีไป เมื่อกี้เท่าไหร่ประมาณเจ็ดล้านได้ป่ะเมื่อกี้แรงอยู่แต่ว่าจัดทีมแบบเนี้ยมันค่อนข้าง แย่อยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเจอโกโจนักเรียนอีกฝั่งหนึ่งซัด ulti มาเนี่ยมันโดนสี่ตัวเต็มๆไง ทีมแบบนี้ก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อ่ะตีมาแต่เขาก็ชนะจนมาถึงรอบนี้ได้นะเออ มันชนะจนมารองแชมป์ได้ด้วยนะเนี่ยอาจจะเพราะตัวละครมันเก่งนะ มันจัดทีมแปลกๆอ่ะแต่ว่าตัวละครเก่งเลยผ่านได้อ่ะ ulti นี่ห้าล้านกว่า อ่ะ ulti ใส่กันไปโอเคหลบได้สวย ulti ไปเก็บหนึ่ง เก็บสอง โอเคไม่ตายอ่ะตีธรรมดาเก็บไปอีกหนึ่งตัวสามตัว อ่าเมงูมิ ผมว่าฝั่งซ้ายตัวละครเขาลืมเปลี่ยนหรือเปล่าทำไมใช้เป็นเมงูมิกับเมเมก็ไม่แน่ใจนะตัวละครมันแปลกๆอ่ะ เนี่ยมีโกโจกับเกโทเอ่อกับมีโกโจเกโทโทจิเนี่ยพอเข้าใจได้แต่ว่าสองตัวนี้ไม่แน่ใจนะเขาอาจจะทำสองตัวนี้สุดมาด้วยนะมันเลยเอามาใช้อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่รอบชิงกัน เนี่ยคอยดูนะอีกฝั่งหนึ่งใช้สี่ตัวแบบนี้นะวางสี่ตัวไว้แนวกลางกับแนวหน้าเดี๋ยวดูโกโจนักเรียน กระซวกทีเดียว เนี่ยหายหมด วางแบบนี้คือไม่ค่อย work นะใน patch เนี้ยใน patch ช่วงเนี้ยไม่ไม่ไม่ work เพราะว่าโกโจนักเรียนมันเป็นตัว โอ พี มากนะมันตีแรงมากวางแบบเมื่อกี้คือแบบโดนรวดเดียวหายหมดเลย ต้องวางแบบตอนนี้ทีมที่ใช้กันบ่อยสุดนะก็คือทีมแบบผมเนี่ยที่เป็นรูปตัวทีแนวนอนเนี่ยเนี่ยอันนี้คือดีที่สุดแล้วเพราะว่าเวลาโกโจนักเรียน skill มาเนี่ยมันโดนแค่สองตัวเอออันนี้คือน้อยที่สุดแล้วที่มันจะโดนได้อะเนี่ยโดนไปสี่สิบล้านนะ อืมเนี่ยเอ่อทำ damage ศูนย์เนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยตายแล้วเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยตายละยังไม่ทำอะไรเลยตายแล้วเนี่ยจะมีเมงูมิอ่ะที่มันได้ตายเกิดจาก เอ้ยที่มันที่มันไม่ตายนะเออแต่ว่าตัวอื่นคือโดน skill ตายหมดเลยเนี่ย ที่จริงโทจิก็น่าจะตายนะแต่ว่ามีตายเกิดอยู่ครั้งหนึ่งนะเลยรอดได้นะนี่อืม ยังไม่ทำอะไรก็ตายตายกันไปหมดแล้ว นี่แหละคือข้อเสียของการวางทีมแบบนั้นนะก็เลย พลาดพลั้งไปงั้นอ่ะมาเดี๋ยวดูโทจิโทจิตอนนี้พลังเกือบสองล้านแปดแล้วก็เนี่ยห้าดาวเอ่อ ห้าดาวลุงแล้วก็เป็นสองดาวเอาเวกนะแล้วก็เทคนิคปลดไปหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอันยังไม่ได้ปลดตอนนี้มีโทจิเหลือหรือเปล่าตอนนี้ไม่มีโทจิเหลือนะก็ขาดอีกสองตัวเดี๋ยวทำโทจิให้สุดก่อนเดี๋ยวโทจิสุดเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ทำตัวอื่นแล้วกันนะแล้วก็เอ่อเกโทนี้น่าจะเคยบอกแล้วนะพลังประมาณนี้อ่ะแล้วก็มียูตะยูตะก็นี่ประมาณนี้เท่าเดิมอยู่ของยังไม่ได้ใส่นะแล้วก็คุรุสุสี่ดาวอาจารย์โกโจห้าดาวธรรมดานะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วก็เอ่อยูกิขาดอีกตัวหนึ่งสามารถขึ้นเป็นสามดาวลุงได้นะเพราะว่าหนึ่งไปสองใช้สองตัวละครสองไปสามเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวละครมันก็เลยเดี๋ยวทำทีหลังอืม แล้วก็โกโจนักอ่าโกโจนักเรียนตอนนี้พลังอยู่ที่สามล้านสองนะแทบยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยเพราะว่ามันแทบจะไม่มีอะไรให้ทำเพิ่มได้แล้วนอกจากอันนี้ Spirit Contact อันนี้ก็พยายามอัพอยู่นะมันใช้ค่อนข้างเยอะมาก หกหมื่น เนี่ยอัพทีเดียวก็หมดแล้วมันเลยต้องใช้เวลานานหน่อยเออส่วน amulet ก็เนี่ยเป็นสีรุ้งแล้วอันนึงแล้วอีกสามอันยังเป็นสีแดงอยู่เออส่วนเทคนิคก็เนี่ยมีประมาณนี้นะอันนี้คือยัง มันยังไม่ full อ่ะเออต้องบอกว่ายังไม่ full ส่วนไอเทมนี้ก็เนี่ยประมาณเนี้ยสิบสองอันนึงเก้า เก้าอันนี้เกือบสิบสองละอีก อีกไม่กี่วันน่าจะสิบสองได้นะแล้วก็ชุดเป็นเลเวลสิบเอาจริงอัพผิดที่จริงต้องมาอัพถุงมือให้สิบสองก่อนแล้วค่อยไปอัพอันอื่นนะแต่ว่านี้อัพเอ่ออัพเสื้อไปสิบก็เลยอ่ะรอไปก่อนแล้วกันส่วนอื่นก็เหมือนเดิมนะนี่เป็น taunt กระจอกเกาะอันนี้ก็เป็นเอ่อตัดเลือดกับเพิ่มคีส่วนนี้ก็เป็น เอ่อ dodge กับ heal เลือดเออประมาณนี้ส่วนโทจิเนี่ยก็ จากที่ดูเนี่ยถ้าเอาของโกโจนักเรียนเนี่ยมาให้กับโทจิโทจิน่าจะพลังเยอะกว่านะน่าจะพลังเยอะกว่าเอ่อโกโจนักเรียนเออประมาณนี้ส่วนโทจิเนี่ยของธรรมดาอยู่นะยังไม่มีอะไรมาก อันนี้ใส่เป็น extra damage ส่วนมากตัวละคร damage ผมเนี่ยจะใส่ช่องเนี้ยเป็น extra damage หมดนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยตัวละครอื่นๆอ่ะมันมีตีและ heal เลือดเอออย่างยูตะเนี่ยก็มี heal เลือดของตัวมันเองอยู่นะส่วนโกโจนักเรียนเนี่ยมันไม่มี heal เลือดนะผมเลยต้องใส่เป็นเอ่อ lifesteal มา อย่างเอ่อ ฮานามิเออฮานามิมันก็ยังมี ฮานามิไม่แน่ใจว่ามี heal เลือดหรือเปล่านะแต่ว่าผมใส่นี้มาแล้วกันนะเออแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยยังไม่มีอะไรมาก อันนี้ใส่เป็น heal แรงขึ้น อันนี้ใส่อะไรอ่านี่ใส่เป็นเพิ่ม debuff กับอ่าการ debuff โอเคอันอื่นไม่มีอะไรมากนะอ่ะ ประมาณเนี้ยคร่าวๆสำหรับอ่า ไอ ดี นะปัจจุบันนะก็เดี๋ยวรอกิจกรรมมาอีกทีนึงเดี๋ยวรอกิจกรรมใหม่ก่อนอีกสองวันนะหนึ่งถึงสองวันเดี๋ยวกิจกรรมอันนี้มาใหม่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะแล้วก็พวก skin อ่า Summer Lock ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเติมรอบนี้หรือว่ารอมัน rerun มาอีกทีนึงนะเพราะว่าเอาจริงช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาของเกมเนี้ย มันไม่ใช่ช่วงที่ผมจะเติม ปกติผมจะเติมประมาณ เอ่อ เกมเนี่ยผมจะเติมแค่ประมาณ สิบสี่ วันมั้ง ประมาณนี้ตามกิจกรรมที่ได้พวกตัวละคร ไอ้พวกเนี้ย พวกโทจิ พวกคุรุสุอะไรพวกเนี้ย หลังจากกิจกรรมพวกนั้นผมก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะ เออ ก็เดี๋ยวรอกิจกรรมใหม่มาก่อนแล้วค่อยดูกันอีกทีนึงนะ เพราะว่ายังไงพวก skin เนี่ยมันวนมาอยู่แล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้น เออ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับทางด้านของคลิปวันนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม